เบลฟาสมันก็แค่หน้าปากซอย วันนี้กันนี่นะคะ ขอรีวิวการเดินทางไปหาผู้ชายนะคะ ทุกคน
เบลฟาสเนี่ยบอกเลยนะจ๊ะว่าไม่ได้มีแค่รถไฟเท่านั้น
เพราะว่าต้องบินข้ามทะเลกันเลยทีเดียว
และที่ดิฉันนะคะ ต้องนั่งรถไฟก็คือต้องนั่งรถไฟไปลงลอนดอนนะ ไปขึ้นเครื่องที่ลอนดอนนะคะ เพราะว่าที่เบอร์มิงแฮมเนี่ยไม่มีเวลาที่เราแบบสะดวกเลยนี่ค่ะถึงลอนดอนยูสตันแล้วนะคะ ก็คือต้องไปต่ออีกสถานีนึงก็คือสถานีคิงครอสนะคะ เพื่อจะไปที่สนามบินลูตันนั่นเอง หลังจากที่นั่งรถไฟนะคะ เราก็ต้องลงจากรถไฟนะคะ เพื่อไปต่อรถบัสไปยังสนามบินลูตันนะทุกคนช่วงนี้นะคะบรรยากาศในอังกฤษสวยมากเพราะมันจะกำลังเข้าซัมเมอร์นะใครมาอังกฤษมาตอนนี้คือประทับใจแน่นอน Finally นะคะก็ถึงสนามบินลูตันแล้วทีนี้ก็ต้องรอขึ้นเครื่องนะเราไปกับสายการบิน
Finally
EasyJet นะคะราคาสบายกระเป๋านะคะทุกคนไฟจากลอนดอนไปเบลฟาสมันสั้นมากแบบไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอะก็คือตื่นเต้นมากนะคะนี่คือการไปเบลฟาสครั้งแรกของเรานั่งชมวิวไปแป๊บหนึ่งก็คือถึงแล้วทุกคนเร็วมากนะคะ
ซึ่ง
จังหวะนี้คือตื่นเต้นมากนะก็เป็นสภาพที่กำลังมองหาผู้ชายนะคะ
นี่
คือแอบนางอยู่นะคะ นี่ค่ะได้เจอกันแล้วนะคะเบลฟาส first time ของกันนี่นะคะบอกเลยว่าเมืองสวยมากคือธรรมชาติแล้วก็แบบปลอดภัยกว่าที่เบอร์มิงแฮมมากๆนะทุกคนนี่สวยมากจริงคลิปหน้านะคะ
จริง
เดี๋ยวกันนี่จะมารีวิวว่าไปไหนในเบลฟาสบ้างรอติดตามกันได้เลย